ความคืบหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตผมทราบดีว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเราในฐานะรัฐบาลของประชาชนจึงรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อเอามาปรับให้ดีและตรงใจทุกคนนี่เป็นคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วันนี้ทางช่องนำข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันก็ยังเป็นข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะยังตั้งตารออยู่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกันอย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะข่าวนี้นำมาจากเพจพรรคเพื่อไทยนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวกับพี่น้องประชาชนระหว่างลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพิษณุโลกนะคะถึงนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาลว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพตั้งตัวได้พร้อมวิงวอนว่าอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ 1. นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตนะคะอยากอธิบายให้ฟังว่าสมมุติวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 คนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปได้คนละ 10,000 บาทบ้านไหนมี 3 คน 5 คนเอาไปตั้งตัวได้เลยคิดดูว่าจะมีประโยชน์มากแค่ไหนและเงินที่ได้ไปใช้ในกรุงเทพไม่ได้ต้องใช้ในเขตที่ท่านอยู่จะช่วยพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียว 2. นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อว่าโครงการนี้มีหลายท่านไม่เห็นด้วยแต่ตนก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยแต่เรารับฟังความคิดเห็นเพราะเราเป็นรัฐบาลของประชาชนรับฟังและปรับให้ดีให้เป็นนโยบายที่โดนใจทุกคนคิดดูว่าถ้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 มีเงิน 5.6 แสนล้านเข้าไปในระบบถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมจะเตรียมสินค้าออกมารองรับหรือไม่จะมีการจ้างคนเพิ่มหรือไม่เงินจะอยู่ในกระเป๋าประชาชนมากแค่ไหนอย่างไร 3. ท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลมายับยั้งโครงการนี้ถ้าชอบก็ขอให้พูดบ้างให้เปล่งเสียงออกมาบ้างเรื่องลดค่าไฟค่าน้ำมันต้องพูดอย่างภาคอุตสาหกรรมที่ลดค่าไฟค่าน้ำมันท่านต้องออกมาพูดว่าท่านมีความสุขดีใจที่รัฐบาลนี้ทำให้เราเองก็เป็นคนเหมือนกันต้องการขวัญและกำลังใจเหมือนกันบางคนที่มาด้วยกันวันนี้ก็อยากอยู่บ้านแต่วันนี้เข้าใจปัญหาประชาชนก็มารับฟังปัญหาเราไม่ได้มาหาเสียงแต่เรามาทำงานจริงนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนะคะข้อที่4นะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังทวิตข้อความเพิ่มเติมว่านะคะผมทราบดีว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเราในฐานะรัฐบาลของประชาชนจึงรับฟังทุกความเห็นเพื่อเอามาปรับให้ดีและตรงใจทุกคนผมอยากให้เราลองนึกภาพไปด้วยกันว่าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้มีเงินเข้ามาในระบบ 560,000 ล้านบาท ถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรม ท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหม จะต้องซื้อวัสดุเพื่อมาผลิตสินค้าเตรียมขายหรือไม่ จะมีการจ้างคนเพิ่มไหม แล้วเงินจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเท่าไหร่ เราตั้งใจให้เงินถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประชาชนของท่าน เพื่อช่วยพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียว หากท่านเห็นตรงกันกับผม และชอบโครงการนี้อยู่ ท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผล มายับยั้งโครงการนี้ และขอให้ส่งเสียงบอกกับพวกเราบ้างว่าท่านมีความสุข และดีใจที่รัฐบาลนี้ทำให้ เราเองก็อยากให้กำลังใจทุกคน เพราะพวกเราตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะคะ ข้อ 5 นะคะ นอกจากนี้นะคะ ID @ทวีสินยังได้ทวิตข้อความพร้อมภาพประกอบข้อความว่าเสียงสนับสนุนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตชาวพรหมพิรามนะคะ จังหวัดพิษณุโลก เสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่ส่งมายังผมว่าอยากได้เงิน 10,000 บาท เพื่อให้ครอบครัวได้มีโอกาสสร้างตัวและแก้ความยากจน เป็นพลังให้เราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ นี่ก็เป็นคำกล่าวนะคะของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะที่ได้กล่าวไว้เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2566 นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจของพรรคเพื่อไทยนะคะและท่านใดนะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและท่านใดนะคะอยากทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับข่าวเรื่องไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะก่อนที่จะจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ